สวัสดีค่ะ คลิปนี้เนาะนะคะ สร้างมานะคะ ให้รู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเลข8นะคะ ดาวราหูค่ะนะคะ เลข8เนาะนะคะ เลข8เป็นเงาของโลก เลข8ไม่ใช่แค่เงาของโลกเท่านั้นเนาะนะคะ ยังหมายเรื่องถึงเรื่องของกิเลสโทสะนะคะ สิ่งเสพติดต่างๆเนาะนะคะ วงการบันเทิงเนาะเป็นเลขเป็นแบบเรือนของที่โคจรทั้งหลายแหล่เนาะนะคะ บุคคลก็ใครที่ดาวราหูเด่นเนาะนะคะ ราหูเป็นเกษตรนะพวกนี้นักเลงนะนักเลงโตไม่เกรงกลัวใครเนาะนะคะ บ้านราหูเนาะนะคะ ก็คือราศีกุมนะคะนะคนกุมหรือคนที่เกี่ยวพันกับดาวเลข8เนี่ยนะคะ พวกนี้ไม่เกรงกลัวใคร นะคะ และคนที่ติดยาเสพติดเนาะติดเซ็กทั้งหลายเนี่ยนะคะ มักจะเกี่ยวพันกับเลข8ด้วยเนาะนะคะต้องอยู่ด้วยว่านะคะโยกลิงอะไรอย่างไรเนาะนะคะ ราหูนะคะ บอกได้เลยว่านะคะ เป็นความงมงายด้วยนะพวกร่างทรงองค์เจ้าเนาะนะคะก็เกี่ยวพันราหูทั้งนั้นนะ รวมถึงแม่ฟ้าเองเนาะนะคะ แม่ฟ้าเกิดราศีกุมเนาะนะคะ ก็ราหูเป็นเกษตรค่ะนะคะ ก็ถึงงมงายค่ะนะแม่ฟ้าบอกได้เลยว่านะคะ มาศึกษาโหราศาสตร์เนี่ยด้วยความงมงาย อยากรู้ เรียนรู้ให้มันทะลุค่ะนะคะนะ ราหูเด่นนะคะราหูเป็นเกษตร พวกที่ถูกหวยบ่อยเนี่ยก็ราหูเป็นเกษตรจ้ะนะจ๊ะบอกได้เลยค่ะนะคะปกิณกะโชคเนาะนะคะ บอกได้เลยว่า ราหูย้ายมีความเด่นค่อนข้างมาก นะคะ ปีนี้ราหูย้ายไปอยู่ราศีอะไร ราหูไปอยู่ราศีมีนนะคะ เป็นบ้านของ พฤหัส ดาวครู โจรไปอยู่ครูเป็นไงคะปีนี้สงบเสงี่ยมเรียบร้อยค่ะนะคะ บ้านเมืองเราก็จะสังเกตได้ว่านะคะ การขจัดปัดเป่าพวก เจ้าพ่อเจ้าแม่ นะคะ จะอยู่ในร่องในรอยมากขึ้นค่ะนะคะ เพราะปีนี้เนาะนะคะ ราหูไปอยู่ที่ราศีมีนค่ะนะคะ นะ18 เดือนเนาะนะคะ ตอนนี้ก็เข้ามาเท่าไหร่ละเดือนกว่า2 เดือนแล้วเนาะนะ ราหูเป็นเงาสะท้อนของโลกด้วย นะคะ บุคคล ที่ทำอาชีพที่เด่นๆของดาวราหูพวกทำธุรกิจสีเทา บ่อนพนันนะคะ พวก ทำอะไรเทาๆทั้งหลายเลย นะคะ แต่ก็ไม่แนะนำเนาะนะคะ ไอ้พวกนักร้องวงการบันเทิงนักแสดงเนี่ยราหูกับพระศุกร์เด่นค่ะ6 กับ 8อยู่กลุ่มกันเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะแบบเป็นนักร้องนักแสดงค่อนข้างดี นะคะ ราหูเนาะก็มีฝ่ายโทสะจริตโมหะจริตนะคะราหูก็มีราหูขาวราหูดำเนาะนะคะ ราหูนะคะก็เป็นภพในไพ่แล้วนะในไพ่ยิปซีก็เป็น The Star เนาะนะคะ กำลังดาวราหูคือ8กับ12เนาะนะคะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวอ่ะนะ12ภพ12ดวงนะคะเป็นอย่างไรดาวอะไรสถิตอยู่นะคะโยกเรงสิงแฝงอย่างไรนะทักษะพยากรณ์ดีหรือไม่อย่างไรดูดวงส่วนตัวจ้ะนะคะ ในปี67เป็นอย่างไรพื้นดวงชีวิตจะเป็นอย่างไรต่อไปเนาะทักดูส่วนตัวค่ะนะคะแม่ฟ้า888 MAEFAH 888กำลังปั้นช่องนี้ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะนะคะ นะ ปุ่มต่างๆข้างๆมีกดให้หน่อยมาเป็นเพื่อนกันเนาะนะคะยินดีให้คำปรึกษาทุกคนค่ะค่าครูเดี๋ยวให้ราคาพิเศษจ้ะทักมานะ